มาแล้ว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 ครับไปกันแล้วตอนนี้ตอนนี้อเมซิอเมซิอเมซิโค้งไปแล้วเอาละครับแซงไปแซงไปเลขสิบเจ็ดหมายเลขสิบเจ็ดนักข่าว ตอนนี้กำลังดูเชอกันอยู่ดูเชอกันอยู่ เอาละครับหมายเลขสิบเจ็ดตอนนี้ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น เอาละครับตอนนี้ เอาละครับตอนนี้ เอาละครับเป็นแสนดีนะครับแสนดี ตามมาด้วยหมายเลขสิบเจ็ด นักข่าวตามหลังรอบสนามผ่านไปแล้ว เอาละครับอเมเซ่จะอยู่ไม่อยู่รอบนี้รู้ผลรอบนี้รู้ผล เอาละครับตอนนี้หมายเลขสิบเจ็ดนะครับนักข่าว อายี่สิบนะครับนักข่าวนำอยู่นะครับนำอยู่ เอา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 หลอกลูกแล้ว จับไว้จับไว้จับไว้ เอาละครับตอนนี้ตอนนี้ตากใบกำลังนำอยู่ตากใบกำลังนำอยู่ เอาละครับสองร้อยเมตรสุดท้ายสองร้อยเมตรสุดท้ายเอาละครับควบมาเลยหนีไปเลย เอาละครับจากตากใบจากตากใบ ตามมาด้วยนักข่าวจากบูดม เอาละครับที่สองที่สามนะครับเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับ ตู้นะครับจากเขาตู้